ถ้านี่เป็นวิธีเดียวที่จะรักษานาพินทุรสยังไงเราต้องหาน้ำตามังกรมาให้ได้พี่เชื่อนะ ว่าเราจะหาทางได้เสมอ
จากข้อความบางส่วนที่ข้ากับท่านธรณินช่วยกันแกะได้ก็คือ สิ่งที่จะรักษาอาการยักษ์วิปลาสได้ ก็คือน้ำตามังกร
งั้นแบบนี้ก็แปลว่า เราต้องรอให้มังกรฟักออกมาก่อน แล้วถึงจะเอาน้ำตาของมังกรเนี่ยไปรักษานะพินทุรสเหรอครับ
ใช่
ทำไมท่านธรณินทำหน้าแบบนั้นล่ะครับ หรือว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น
จริงอยู่ในตำราโบราณเนี่ย เขียนว่าวิธีการรักษา ต้องใช้น้ำตามังกรเท่านั้น
แต่ปัญหา คือมังกรไม่มีน้ำตา
ใช่ครับทาวินเคยได้ยินนิทานที่ท่านแม่เล่าต่อๆกันมา ว่ามังกรไม่เคยมีน้ำตาเลยครับ
ไม่ไม่มีน้ำตา แต่ที่ผมเห็นในนิมิตแล้วลุงกับทิวาไปแกะความหมายออกมามันก็บอกไม่ใช่เหรอครับว่าเราต้องใช้น้ำตามังกรในการรักษา แล้วตอนนี้มาบอกว่ามังกรไม่มีน้ำตา แล้วยังไงอะเราจะไปหาน้ำตามังกรจากไหน
หรือว่าท่านธรณินยังแกะอักขระไม่ครบคะ เราเลยรู้กันแค่นี้ ปางคิดว่ามันต้องมีวิธีอื่นอีกค่ะ
นั่นสิคะ พี่ทิวาบอกว่า เพิ่งแกะอักขระได้แค่บางส่วน เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีวิธีอื่นก็ได้นะคะ
วิธีการที่จะรักษาองค์ราชินี มีเพียงวิธีเดียวเท่านั้น
ทุกคน ถ้านี่เป็นวิธีเดียวที่จะรักษานาพินทุรสได้ ยังไงเราต้องหาน้ำตามังกรมาให้ได้ แต่ตอนนี้ เราต้องรีบฟักไข่มังกรให้ได้ก่อน
แต่ถ้าจะฟักไข่มังกรก็มีแต่แม่มังกรเท่านั้นนะครับที่ฟักได้
พี่เชื่อนะ ว่าเราจะหาทางได้เสมอ
พี่เห็นด้วยกับพี่แจ็คนะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม เรายังหมดหวังเด็ดขาด
จริงค่ะ ท่านธรณี อาชลิต เราต้องไม่หมดหวังค่ะ
มีข่าวอะไรบ้างหนวิทา
พวกมันกำลังหาทางในการฟักไข่มังกร เพื่อนำน้ำตามังกรไปรักษาพินทุรส
บัดซบ ข้าจะไม่มีวันยอมให้มันฟักไข่มังกรได้เด็ดขาด
ใจเย็นก่อนท่านอธิกา อย่าลืมว่าตอนนี้ท่านกำลังบาดเจ็บหนักเพราะพิธีที่เพิ่งล้มเหลวไป อีกอย่าง ตอนนี้ท่านยังไม่สามารถติดต่อพญายักษ์ทมิฬได้พลังจึงยังไม่มากพอที่จะทำลายไข่มังกรอดใจรออีกหน่อยเถอะท่าน หากท่านติดต่อกับพญายักษ์ทมิฬได้และได้พลังกลับคืนมาเมื่อไหร่ ถึงตอนนั้นท่านจะสามารถทำลายไข่มังกรได้
ข้าจะไม่มีวันยอมให้ไข่มังกรอยู่ในมือของมันนานเกินไป จนกว่าพวกมันจะฟักไข่ได้ ถึงแม้ว่าข้าจะไม่มีพลังเวท แต่ข้าก็ต้องตามหาไข่มังกรให้พบ